ไปแล้วครับ Ryzen 5 5600X พร้อมกล่องขาอย่างสวยนะครับขานี่ผมถ่ายเป็นรูปภาพนิ่งเก็บไว้เนาะ อันนี้ กล่องประกัน Synnex ยาวๆครับ มีประกันศูนย์ยาวๆเลย 5,000 ซีรีส์ 5600X นั่นเองใช้กับเมนบอร์ดAM4 300 ถึง 500 ซีรีส์ บางรุ่นอาจจะต้อง Flash BIOS นะครับ ส่วน ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวแพ็คไปให้อย่างดีนะ Boost 4.6 Max Boost แล้วก็ 3.7 สำหรับ Blade Serial Number ข้างล่างครับ นำ Serial Number ไปใส่บนเว็บ Synnex ท่านก็จะได้เห็นประกันเลยนะ โอเคนะ อาจจะซีนแบบบางๆไป ต้องตัดอ่ะ เดี๋ยวผม ตีทีละแผ่นดีกว่า ตัดทีละแผ่นให้สวยๆ แบบนี้ ใครดู The Last of Us บ้างครับหนัง ผมชอบตอนบิลกับแฟรงค์มากเลย โอ้โห แม่ง มันซึ้งอ่ะ ซึ้งมากๆเลย ซึ้งหัวจิตเลย พร้อมกล่อง ข้างในมีซิงค์ด้วย ประกันยาวๆ สภาพดีมีผล test อยู่บน YouTube แต่ต้องใช้กับการ์ดจอนะครับ ไม่มี iGPU คือเน้นประมวลผล CPU อย่างเดียวเลย แล้วก็ส่วนการ์ดจอก็จะต้องไปประมวลผลกราฟิกอย่างเดียวเลย แยกกันทำงานแบบโหดๆไง ต่างคนมีหน้าที่ที่ต้องทำ ก็จะทำหน้าที่ได้ดี ถูกไหม CPU คำนวณ เลขฐาน2นู่นนี่นั่น ส่วนกราฟิกก็ไปคำนวณ ผลภาพ แยกกันทำงาน เหมือนตอนเล่น .A ก็ต้องแยกตำแหน่งกันเล่น ถูกปะ ซับ4 ทำไงก็ได้ให้ไฟ เราได้เปรียบที่สุด แบบ ยอมสละชีวิตเข้าแลก ช่วยทำ damage บ้าง เดิน พยายามเดินโล เดิน เขาเรียกอะไรวะ เดินคุมเชิงอ่ะ คุมเชิง map ไว้อ่ะ ประมาณนี้ Sup 5ก็เฝ้าหวาดทำ vision ให้ดีที่สุด ออกของ sup ตัว core อย่างเงี้ยฮะ ผมสังเกตนะ .A นะ ถ้าเมื่อไหร่ เท่าที่สังเกตนะส่วนตัวนะ เมื่อไหร่เลนกลางฟาร์ม ฟาร์มคล้ายๆ carry เมื่อนั้นแพ้ จริง เมื่อไหร่เลนกลางเดินเมื่อนั้นชนะ เลนกลางฟาร์มปุ๊บ ส่วนมากแพ้ ไม่ก็ใน5คนอ่ะมีคนฟาร์มเกิน2อ่ะ2 1นี่ก็กำลังแบบ carry ฟาร์มคนเดียวเงี้ยผมว่า work นะ แต่จะฟาร์มเพิ่มอีกคนก็ไม่ได้ติดก็ฟาร์มไปถ้าฟาร์มแล้วออกมามีของที่ดีแล้วก็สู้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ฟาร์มเกิน2ฟาร์มเป็น3เงี้ย แพ้ บอกเลย นี่ความเห็นส่วนตัวนะ โดยเฉพาะเลนกลางอ่ะ ผมสังเกตหลายทีมากเลย เลนกลางไหนลุย ลุยลุยลุยชนะ เลนกลางไหนฟาร์ม แพ้ จริงๆนะเนี่ย น่าจะมีไอ้นี่ว่ะโพลถามว่าถ้าเลนกลางฟาร์มชัยชนะกี่เปอร์เซ็นต์ เลนกลางสู้ชัยชนะกี่เปอร์เซ็นต์ และส่วนตัวผมนี่ไม่ได้แคร์เรื่องว่าฮีโร่อะไรเท่าไหร่นะ แคร์แค่ step เล่น skill play และความเข้าใจต่อตัวที่คุณเล่น ถ้าคุณเข้าใจตัวที่คุณเล่นมากๆเนี่ยเขาสามารถรับ damage ได้เท่านี้ สังเกตนะ คนที่ผมมองว่าเล่นเก่งคือคนที่สามารถต่อให้เราเป็นตัวที่ไม่หนามาก แต่เราสามารถเข้าไปบวกกับเขาได้ โดยรู้ว่าเลือดเราอ่ะจะลดเท่าไหร่ และเหลือเท่าไหร่ โดนตีได้ประมาณเท่าไหร่แล้วค่อยหนี ไม่ใช่แบบเลือดเต็มๆหนีเลย แอบแอบมาตีเฉพาะตอนเขาเลือดแดงๆ หรือไปฟาร์ม ฟาร์ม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 ถ้าเป็น carry ก็ควรออกมาบ้าง ถ้าแบบเอาแต่ฟาร์ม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 อย่างเดียว เพื่อนตายหมด สุดท้ายออกมาก็โดนเขาลุมก็สู้ไม่ได้อยู่ดี โดยส่วนตัวคือชอบสายลุย แบบรู้ว่าเรามีแค่เนี้ย เราทำอะไรได้บ้าง เราสู้ได้เท่าไหน แล้วมันก็สนุก ถ้าฟาร์มอย่างเดียวมันก็แบบ ฟาร์มแล้วออกมาโหดจัดก็หาได้น้อยคน ส่วนมาก carry ที่เก่งจริงๆ ฟาร์มนิดๆหน่อยๆเขาออกมาช่วยสู้แล้ว ถ้าฟาร์มเยอะๆก็ต้องเล่น Harvest Moon อะไรอย่างเงี้ย ผมว่าจะ work เล่น Ragnarok อะไรเงี้ยก็จะสนุกไปอีกอย่าง สังเกตดิ carry ของคนเก่งๆ พวกยศสูงๆ ผมเห็น carry เขาแม่งโผล่มาลุยแป๊บเดียวต้องโผล่มาลุยแล้วไม่ค่อยฟาร์มเลยเอาเสร็จแล้วครับสำหรับ Ryzen 5 5600X สำหรับ AM4 เป็นบอร์ด 300ถึง500 ซีรีส์จัดไปครับ ขอบคุณที่รับชมมากนะจ๊ะ